สายฝน สายฝน นี่ละ สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ มาเลี้ยงควายครับ เลี้ยงอยู่กลางทงเลยครับวันนี้ หญ้าหลายหลาย สายฝน อิ่มบ่ลูก อิ่มบ่ อิ่มบ่อิ่มบ่ ครับหญ้าหลายแฮะ เอาเอาหญ้าละข้างหัวมันนี่ ฮะ มาวันนี้วันนี้เสียออกให้ หยุด หยุดกันลูกหยุดกัน อู้อิ่มแห้งครับ ขี่อุดดากจูรูเลยครับ อิ่มแห้ง <laughs> โอ้ นี่ครับ สายฝน อิ่มบ่มานี่ลูกมานี่ ไม่บายแน่เร็ว เวิง นี่ครับหลังเปเอ็ดเลียดเลยครับ นี่ หลังเปเอ็ดเลียดบอกไงเลย นี่ ไปหมุนเอาหยังบ่บาดเนี่ยเออเต็มหัวอยู่ ไปน้ำกันดีดี สองตัวนี่ครับ แรกๆมากกับเขากันบ่ได้บัดเขากันได้ก็ไปน้ำกันดีคืออย่างนี้ ซ้ำเป็นเอื่อยกับน้องเลย เอื่อยพาน้องไปกินยาเลี้ยงน้องบัดนี้ พาน้องออกไปกินอยู่ไกลๆ บ้านกัน กลับมาบ่เห็นมาเห็นอีกเทื่อนึงพุ่นอยู่ตรงขามธงพุ่น ไอ้อยู่เห็นเพิ่นง่อมๆอยู่หั่น ฮ้องเอิ้นบาดนี้ กลับมากลับมาว่าแต่ว่าแต่เพิ่นได้ยินเสียงเอิ้นนี่เพิ่นแล่นหลบเลยครับ หูจะควมแฮงแล่นตุ้งเลยตุ้งเลยเด้อ มานี่มานี่เบิ่งพอสิเอาออกให้เบิ่ง มานี่ อย่าเฮ็ดกัน หืม เพิ่นอยากหวงหญ้าตัวครับตัวนี้ หวงหญ้า กินไก่เพิ่นบ่ได้เพิ่นหวง หญ้าเต็มทุ่งอยู่ เบิ่งสิหยิบออกให้มานี่ มานี่มานี่ บ่ให้บายบัดนี้ บ่ให้บายแต่ว่าก็บ่ดื้อ เสือกเกี่ยวขาเพิ่นครับ โอ้ นี่เสือกเกี่ยวขาแบบนี้อันตรายแฮงครับ เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าคันเป็นคันคันเป็นงัวนี่บ่ เกี่ยวแบบนี้แฮงแต่ แฮงแต่หมุนเข่าหมุนเข่าเลยครับนี่ขี้กันเกี่ยวแบบนี้ยกขาขึ้นลูกยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเบิ่งสิปลดเอาให้ยก ยกขาขึ้นยกเออนั่น ออกแล้ว หญ้าฝนตกใส่ แยงปงขึ้นปงขึ้นหญ้าอ่อนๆ เอ้ยแซ่บคือหยังแล้วนี่หญ้าอ่อนๆหวาน โปรตีนสูงแล้วครับหญ้าสดๆนี่ กินเต็มท้องอาญาเลย ไปย่างลบน้ำย่างลบน้ำ ทำเหรอ คุณนะ โอ้ เมื่อนี้ บ่มีแนวเฮ็ดครับก็เลยมาถ่ายควายกินหญ้าให้เบิ่งเลี้ยงควายนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มีหลายฝูงอยู่เด้อครับอยู่อั่นตรงหน้าอยู่กลางทุ่งนี่ บางคนเขาก็เลี้ยงอยู่ทั้งพุ่นเขาก็เลี้ยงมาสี่ห้าตัวบางคนก็ หกเจ็ดตัว งัวก็สิบยี่สิบตัวครับอยู่นำทุ่ง ทุ่งพื้นที่หม้องนี้ว่าแม่น พันกว่าไร่ครับ พันกว่าไร่แบบว่าพื้นที่ น้ำท่วมการเกษตรบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด เฮ็ดเกษตรบางคนเขาก็ปลูกอ้อยบางคนก็เฮ็ดนา แต่ว่าก็ น้ำท่วมเบิดครับ คันแล้งก็แล้งแรง แต่ว่าส่วนมากมันน้ำท่วมล่ะครับมากกว่า น้ำท่วม บ่ได้ผลผลิตหยัง เฟืองก็บ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ได้ข้าวก็บ่ได้เฟืองครับ เลี้ยงได้แต่งัวแต่ควายนะครับ เพราะน้ำมาก็พอได้จูงหนีได้แหน่ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ